ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมา ทำการนะครับ พาไป แลกของนะครับสำหรับสายฟรีครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น แลกของนะครับ สำหรับคนที่แบบ อ่าจะเล่นนะ อ่า อยู่ตรง อ๋อไม่ใช่ตรงนี้นะครับ อ่าอยู่ตรง อ่ะเนี่ยครับ ครั้งแรกนะคะนะครับ ได้ฟรีนะครับ นะสุ่มฟรีนะครับเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไหม ผมว่าคงไม่ได้หรอกมั้งนะครับ นะ เดี๋ยวเราลองกดกันเลยนะครับ ศูนย์เพชรนะครับ มาแล้ว โอ้ออก awm นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปมันก็จะแบบ ให้ใส่เพชรนะครับ แล้วก็มีตรงนี้คือแบบให้เราย่อยได้ด้วยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวพี่ไม่สุ่มนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเล่นกันเลยแล้วกันนะ ไปเล่นกันเลย ก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็ผมผมอาจจะพูดดังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน จะไปรบกวนคนอื่นเขานะครับ อันนี้ผมเล่นกลางคืนนะครับ อันนี้ผมมากับ อันนี้นะครับ มากับคู่หูนะครับ โอ้โดนยิงนะครับ แต่เราก็เชื่อคู่หูก่อนนะครับ นี่ครับลูกซองตึงนะ สวยไหมครับ เดี๋ยวดูของนะครับ เดี๋ยวเราไปชุบไปชุบอ่าคู่หูกันนะกันกันก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ เราอยู่ใกล้ที่ชุบนะครับ ก็ชุบเลยครับ เดี๋ยวฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าซองซองไฟก็แรงอยู่นะครับ เท่าที่เล่นมานะ ไม่มีคนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องออกไปตาม ล่าหาคนอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องวิ่งหาเรื่อยๆนะครับ ไม่มี อันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเราวิ่งเก็บนะครับ เนี่ยมันจะบวกสองร้อยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นบวกกับ ทุกๆคนในทีมเลยนะครับ ก็เก็บทีนึงก็ได้ ทั้งแบบทั้งเพื่อนเราแล้วก็เรานะครับ ตอนนี้ก็วิ่งหาคนมาสักพักหนึ่งนะครับ ยังไม่เจอนะครับ ก็แวะกินเห็ดก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ วิ่งเร็วนะ คือถ้าเกิดว่าอันนี้ก็เก็บไว้ใช้นะครับ อยากกดเล่นเหมือนผมนะครับ ผมจะมาเก็บเป็นที่เก็บเสียงนะครับ เนี่ยทิ้งทิ้งรอเลยครับ จำนะตานี้ไม่เหมือนตาที่เล่นมาก่อนๆหน้านี้นะครับ คือคน แน่นนะครับทีมนี้ครับ ก็เขาอัปเดตมาใหม่ก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นนานก็อาจไม่เห็นคลิปนี้ครับก็ อันนี้เขาอัปเดตมาใหม่นะครับ คือผมกับคู่หูผมคุยกันผ่าน โทรจิตนะครับ คนอื่นอาจจะไม่ได้ยินนะครับ คุยกันผ่านโทรจิตนะครับ นะ ตึงนะครับ พวกเราเป็นแบบเผ่าปีศาจนะครับ โอ้ยหยอกๆครับ มีหาคนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้คนเหลือแค่ยี่สิบเก้าเองนะ จะทันแบบเทพเจ้าบอลคิวไหมเนี่ยครับ ครับ เอาแบบ พี เค ไว้ข้างบนนะ ปืนลองเป็นลูกซองครับ จะได้แบบ เวลาแบบควักออกมายิงจะได้ควักออกมาถนัดนะครับ นี่มีลูกซองครับ มีคนนะ วิ่งลงมาแบบนี้ก็ ดาวหนึ่งครับ
Triple kill.
มันดาวนะ มันเหลือเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ไงมาแล้ว
Team Wipeout.
สวยครับผม กดไลค์พี่ด้วยแบบนี้แหละดีแล้ว ก็ผมไม่เป็นก๊อตจินะครับ ก็อย่าไปเล่นแบบผมนะ ก็ผมก็มีแมวอะโอ้โอเคครับคู่ของผมยิงนะ ตึงนะครับ คือมันมันไม่ได้ส่งซิกเลยนะ ยิงเลยครับ อืมแทนที่จะเลี้ยงแบบเทพเจ้าบอมันนะ
ของอยู่นี่
ตรงนี้มีคนนะ เนี่ย
Team Wipeout.
อันนี้ผมลุกนั่งนะ แต่ว่าผมต้องรอประมาณนิดนึงนะ
Team Wipeout.
อันนี้ไม่ลุกนะครับ คือ ผมก็ต้องรอนิดนึงนะครับ รอให้มันแบบให้ ให้มัน มันมีคนอีกคนหนึ่ง อ้าวก็ล่าสิครับแบบนี้ กด skill วิ่งล่าเลยนะครับ ผมมีสองตัวเลยนะ
Team Wipeout. Killing spree.
หวังว่าจะมีอีกนะครับ เมื่อกี้มัน down นะ แปลว่ามันคนละตี้กัน ใช่ป่าวะ นะมัน down เนี่ย นี่ครับ เปลี่ยนนะครับ ผมไม่ไม่ชอบ
ของอยู่นี่
สะกดจับความร้อนนะ ทีมงานผมยิงเรียกคนแล้วนะครับ มาแล้วนี่ไง น่าจะตึงนะครับรถมาเลย ผม เฮ้ยทำไมไม่ตายสักทีอะ
Team Wipeout.
เก็บหมดนะครับจังหวะนี้สวยครับ เจ็บตายนะ แล้วเราปัญญากันต่อนะ ก็เราก็วิ่งหาคนมาสักพักนะครับผมเห็นข้างบนมีตัวหนึ่งนะ สวยรถมาพอดี โอ้โดนชนแน่นอน ไม่ตายวะ อุ้ยผมติดปืนผิด อ้อมมา สวย ทีมงานผมข้ามหมดนะ จังหวะนี้ เอ้าเน็ตปิง โอเคครับทีมงานหมดนะ เน็ตปิงพอดีครับ เหลือข้างบนอีกสองตัวเนี่ย ดาวหนึ่งครับ จังหวะนี้ขึ้นเลยครับ เดอะแฟตผมหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่เอเซนอิส นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชาร์จเลยครับ ชุบกันเสร็จแล้วมั้ง เฮ้ยยิงยายิงยา ยิงยาเหรอพ่อหนุ่ม อุ้ย skill นี้ เจอ step เออไปดีครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย